เรามี เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการเขียนบทอีกนิดนึงเป็นศัพท์ที่น่าจะรู้จักแล้วเอามาใช้เนาะรู้จักไหม planting กับ pay off รู้จักไหมคะ มันคือการที่เราเปิดอะไรมาแล้วเราตบอะเหมือนมุกอะ หนังก็เหมือนกันแต่ตอนนี้เรายังคิด example ไม่ได้ว่าแบบเหมือนพระเอกเนี่ยชอบกิน candy อันนี้จังเลยขนมอันนี้แล้วสุดท้ายแล้วเฮ้ยนางเอกแม่งก็ชอบกินเหมือนกันมันเลยไปรักกันตอนจบอะไรอย่างเงี้ยมันคือการที่ไปปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรไว้หัวเรื่องแล้วท้ายเรื่องไอ้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็เริ่มงอกงามแล้วเราก็เห็นเนาะไม่ว่าจะเป็น symbolic หรืออะไรอะไรก็ตามเนาะที่เราเขียนว่าเนี่ย scene เนี่ยทิ้งปมคำถามบางๆเอาไว้อาจจะเป็นหัวเรื่องการเรื่องก่อนที่จะกลับมาเล่าความสำคัญของมันและข้อมูลนี้อีกครั้งเพื่อส่งผลกับการกระทำของตัวละครโดยต้อง ให้คนดูไม่รู้ก่อนนะนั่นคือ planting กับ payoff มีไอเดียไหมเอาเต็มเลยเอาว่าไงครับ
มันคือหนังเรื่องแอปวอลที่ตัวละคร สองตัวไปกินร้านอาหารอินเดียด้วยกันครับ
อาหารอินเดีย
แล้วพอตอนท้ายเนี่ยกลับเหลือแค่ตัวละครตัวเดียวที่นั่งนึกถึงผู้หญิงคนนั้นครับ
อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะจริงๆแล้วอันนั้นนะเขาเรียกว่า repetition with variation มันคือการที่กลับมาสถานที่เดิมๆแต่ว่าสิ่งทุกอย่างรอบตัวมันเปลี่ยนไปอันนั้นก็เป็นเทคนิคการเขียนบทอีกแบบหนึ่ง โอเคแล้วรู้ไหมว่าเนี่ยอันที่สองเซอร์ไพรส์กับ twist เนี่ยมันไม่เหมือนกัน รู้ป่ะอันนี้ส่วนคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ ฮะรู้ความแตกต่างว่าเซอร์ไพรส์ แบบหุยตกใจจังเลยอะไรวะกับ twist คือการที่พล็อตมัน twist ไปปมมันหักไปหักมารู้ว่าแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันลูก
ก็เซอร์ไพรส์จะไม่รู้มาก่อน แต่ twist จะเริ่มกับการที่เรารู้
เฮ้ยไม่เก่งอ่ะฮะ
ผมเป็น director ครับ
เหรอเก่งเก่งใช่ถูกต้องคนส่วนใหญ่ไม่รู้เนาะเซอร์ไพรส์ก็แบบอยู่ดีก็แห่ผีโผล่มาหรืออะไรเงี้ยแห่กระเป๋าตังค์หายอะไรเงี้ยถูกปะแต่ twist เนี่ยมันเหมือนรู้อยู่แล้วว่ามันมีไม่ขวาก็ซ้ายแต่คนส่วนใหญ่คิดว่าตัวละครมันจะไปซ้ายแต่เฮ้ยแม่งดันไปขวาว่ะเนาะพี่บอกก่อนว่าการใช้มันต้องเลือกนิดนึงเวลาในการเขียนบทอะถ้าอยู่ดีอะมาใช้เซอร์ไพรส์ ไปหักเหบทไปปรับทำให้มันหลบไปหลบมามันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่เซอร์ไพรส์ส่วนใหญ่มันจะ work กับ อะไรเกี่ยวกับตัวละครนำตัวละครรู้จักตัวละครมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอ่ะเวลาเราทำ เวลาพล็อตมันเดินไปข้างหน้าเหมือนหนังเกาหลีใช่ป่ะที่มันหักไปหักมา ส่วนใหญ่ทำ twist จะดีกว่าเซอร์ไพรส์เนาะไม่งงเนาะเพราะบางคนอะคิดจะคิดตลอดเลยว่าฉันอยากหักไปหักมาเหมือนหนังเกาหลีแต่แม่งเป็นเซอร์ไพรส์แบบมึงมาจากไหนวะไม่ได้ plan ไว้ก่อนใช่ปะไม่ได้ทิ้งปมไว้ก่อนตรงหัวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะทำให้สับสนได้ Life Event นะลูก รู้จักไหมคะ Life Event ก็คือ ซีนวันเกิด ซีนงานบวช ซีนงานแต่ง ซีนอะไรพวกเนี้ยที่บางทีอ่ะเราแค่จะบอกว่า อุ๊ยเขาไปเจอเขา นางเอกเจอพระเอกที่ไหนไม่รู้ใช่ปะเราก็แค่บอกว่ารักกันแค่จะเล่าแค่เนี้ยแต่บางทีการที่ใส่ life event เข้าไปอ่ะงานแต่งงานบวชวันเกิดพ่องานอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนดูอ่ะอินเข้าไปกับบรรยากาศให้คนดูเฮ้ยเราก็เคยไปแบบนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่หนังพี่เจ้ยอ่ะรู้จักพี่เจ้ยใช่ไหมอภิชาติพงศ์อ่ะแม่งเป็น life event ซะส่วนใหญ่หมดเลย ให้คนดูแบบรู้สึกmelancholia รู้สึกจำได้เอ้ยแต่ก่อนฉันเคยไปโรงพยาบาลไปงานวัด แล้วฉันมีความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยให้คนดูรู้สึกเข้าร่วมกับซีนมากขึ้นแทนที่จะเขียนซีนร้านอาหารอีกแล้วแทนที่จะเขียนซีนห้องสมุดอีกแล้ว บางทีมันต้องมี life event อะไรบางอย่างเพื่อที่จะกระตุ้นคนดูนะคะ แล้วก็เป็น background ให้คนดูรู้สึกว่าอ๋อวันนี้มันเป็นความรู้สึกแบบนี้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก นะแล้วมีใครรู้จัก advertisement บ้าง ไม่ใช่การโฆษณาแบบอย่างนั้นนะว่าไงลูกคืออะไรการ advertisement <laughs>
Product ที่อยู่ในเรื่องไหมครับแบบ product ภูมิ
ไม่ใช่ นั่นแบบ replace นั่น product replacement ในเรื่อง เรายังไม่หาเงิน เรายังไม่สอนหาเงินตอนนี้ จริง ๆ แล้ว advertisement อ่ะคือการที่หนังแบบ หนัง Ocean อ่ะหนังที่จะไปปล้นเพชรอ่ะนึกออกปะอยู่ดีไม่เล่าเลยว่าขบวนการการจะไปปล้นเพชรอะแม่งทำยังไงแล้วฉายเลย เข้าไปใน museum แล้วก็แบบเดินไปขวาซ้ายแล้วก็ปล้นมาเลย มันจะไม่มันเท่ากับการที่เราให้อี Ocean Eleven มามุงกันอยู่ที่โต๊ะ แล้วบอกว่าแผนคืออะไร เนี่ยมันคือซีน advertisement สมมติมันเป็นหนังที่มันมีแผนลับอะไรที่จะต้องให้คนดูรู้อะ ว่าแผนมันคืออะไร แล้วมันผิดแผนตรงไหนอ่ะนี่คือซีนแบบที่ว่าเราต้องเล่าให้ฟังก่อน ว่าคนดูจะได้รู้ตลอดเวลาว่าเฮ้ยตอนนี้มันผิดแผนแล้วนะ ถูกแผนแล้วนะ พวก Mission Impossible หรือแม้กระทั่งเรื่องอะไรนะ Top Gun อย่างนี้ใช่ปะที่มันต้องบินไปส่งของจุดนี้อ่ะมันก็จะมีโมเดลเครื่องบินใช่ปะที่บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวต้องไปซ้ายเราต้องบินลงทะแยงมาอะไรเงี้ยถ้าไม่มีซีนพวกนั้นนะหนังแม่งก็จะไม่สนุกเพราะคนดูมันก็ lost ไงไม่รู้ว่าทำทำไมเพื่ออะไร ส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังแอคชั่นที่มีmission ต่างๆ นานา หรือว่าหนังจีบสาวอะไรอย่างงี้ก็ได้ ตอนที่ตัวละครมันมามุงกันก่อน แล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรเพื่อการเล่าเรื่องที่สนุกขึ้นให้คนดูประเด็นคือให้คนดูไม่รู้สึก lost ตอนไหนก็ได้ของเรื่องนะคะ หนังที่ดีมันหนังที่เขียนดี คนดูตั้งแต่ต้นเรื่องอะท้าย act หนึ่งอะมีคำถามคำถามเดียว แล้วก็เกาะคำถามนั้นอะไปจนจบเรื่องเนาะแล้วก็ได้คำตอบของคำถามนั้นนะไม่มีการงงว่าอยู่จุดไหนของเรื่อง นะคะ